สวัสดีครับน้องๆทุกคน วันนี้พี่จะมาประชาสัมพันธ์และคอร์สของเราซึ่งเป็นคอร์สที่เปิดใหม่ล่าสุดเลย เป็นคอร์สตะลุยโจทย์ชีววิทยาสามัญ ห้า ปีย้อนหลัง ห้า ปีย้อนหลังก็คือปี หกสิบ ถึงปี หกสิบสี่ นั่นเอง ซึ่งพี่พี่ชื่อพี่กรณ์จากคณะเทคนิคการแพทย์มหิดลนะครับ ก็สอนชีววิทยามา น้องๆตามคลิป YouTube มาเนี่ยจะเห็นว่าเราได้มีการติวเนื้อหาเนอะ แล้วก็มีการเฉลยโจทย์ไปแล้วบ้างบางส่วน ทั้งแพทสองแล้วก็ชีววิทยาสามัญของปี หกสิบสี่ อ่า เมื่อเรามาพูดถึงคอร์สเนี่ย สิ่งที่น้องจะได้เลยก็คือ หนึ่ง ข้อสอบตัวจริงสามัญชีววิทยา ห้า ปี ตั้งแต่ปี หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม แล้วก็ หกสิบสี่ ห้า ปี มีการเฉลย มีการแตกประเด็นเนื้อหาจากโจทย์ทุกข้อ ไม่ใช่ว่าจำไปตอบ เข้าใจปะ ไม่ใช่ว่าจำไปตอบ ยังไงน้องต้องรู้ว่า ข้อนี้คิดยังไง วิธีการคิดวิเคราะห์แบบเป็น step step ผลการทดลองมาเป็นแบบนี้ เราสามารถสรุปผลการทดลองได้ว่ายังไง ตัวแปรต้น ตัวแปรตาม ตัวแปรควบคุมเป็นยังไง เนื้อหาข้อนี้เขาพูดถึงข้อ เขาพูดถึงบทอะไร อ่า ซึ่งน้องก็จะได้ทบทวนเนื้อหา แล้วก็รู้ข้อผิดพลาดของตัวเองก่อนสอบแน่นอน ส่วนน้องที่ไม่มีพื้นฐานหรือว่ากลัวว่าแบบ เอ๊ะ คือหนูยังไม่แม่นบทนี้เลย หนูจะเข้าใจมันได้ไหม ไม่เป็นไรเลย เพราะว่าพี่สอนตั้งแต่พื้นฐานนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราสามารถเรียนไปด้วยกัน ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถสอบถามได้ตลอด ถามส่วนตัวได้ตลอดเลย ซึ่งการเรียนสไตล์ของพี่ ถ้าน้องได้ดูคลิปก่อนๆในช่อง YouTube มาเนี่ย ก็จะบอกว่าพี่ก็เป็นคนที่แบบว่าไม่เครียด ไม่น่าเบื่อ แล้วก็เป็นกันเอง สอบถามได้ตลอดเวลา ในระหว่างการสอนก็จะมีการสอดแทรกเทคนิค ทริค วิธีจำหรือเสริมความเข้าใจต่างๆ รวมถึงการแชร์ประสบการณ์สอบของเด็ก หกสิบสี่ ที่พี่ก็ได้ไปสอบมาเมื่อปีที่แล้วด้วย เราจะเรียนกันทางออนไลน์นะครับ ผ่านทาง Webex ในราคา สองร้อย บาทต่อชั่วโมง อ่ะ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  สองร้อย บาทต่อชั่วโมงเนี่ย ไม่ใช่ราคาโปรโมชั่น ราคาโปรโมชั่นคือ ถ้าน้องๆสมัครภายในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ ปี หกสิบสี่ นะ อ่า เราก็จะลดแบบจุกๆ เหลือเพียงชั่วโมงละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ถ้าน้องๆคนไหนสนใจสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลย เพื่อที่จะคอนแทคไปยัง ไลน์ ส่วนตัวนะครับ แล้วก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook PopKorn Note Lover หรือว่าจะเป็น ไอ จี PopKorn Note Lover ก็ได้เช่นกัน และสำหรับวันนี้ก็ แล้วเจอกันนะครับ